เลย supraspinatus นะอันเนี้ยรูปเนี้ยมันจะชัดเจนตรงที่ว่ามันมาเกาะที่หน้ากระดูก หัวท้ายกระดูกเนี่ยชัดเจนมากเลยไอ้ไอ้ขอบสะบักเนี่ยไอ้ขอบสะบักที่มันมาเกาะที่แขนคุณจะได้รู้ชัดเจนจริงๆไงว่ามันคือตรงไหน ไม่ต้องไปนั่งมั่วอยู่ บนบ่านะบ่าหนึ่งบ่าสองบ่าสองนะที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะมันกดที่นี่ supraspinatus ตรงนี้ เกาะที่ขอบสะบักนะครับ แล้วก็วิ่งไปที่เกาะที่บนหัวกระดูกตรงนี้นี่อันนี้ชัดเจน
จ้า
เห็นไหมหัวกระดูกด้านบน หัวกระดูกแขนด้านบนเลยนะ
สวยสวย
นะครับ อันที่สอง infraspinatus เนี่ย
สอง
ด้านหลังนะครับ มาเกาะด้านหลังแขนก็คือด้านหลังแขนหัวกระดูกเหมือนกัน แต่หัวกระดูกนะแต่เป็นด้านหลังแขนนี่คือ infraspinatus ตรงนี้ teres minor เหมือนกัน teres minor ก็ออกมาเกาะด้านหลังแขนเหมือนกันตัวเล็กๆเนี่ย
ลงเทียนก่อนลงเทียนก่อน
เท่ากับออกมาด้านแขนเท่ากับว่ามีสองมัดที่ช่วยดึงแขนไปด้านหลังถูกไหมครับ แต่ subscap มันอยู่ใต้สะบักนะ เห็นไหมมันต้องผ่าซี่โครงออกเห็นไหมครับ ผ่าซี่โครงออกมาจะได้เห็นเพราะว่า subscap มันอ้อมมาเกาะด้านหน้าแขน
ดูแบบเด็ก
เกาะด้านหน้าแขนเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยมันเกาะมาด้านหน้าแขนเพราะฉะนั้น
เคสนี้มีปัญหาที่
ตรงที่เจ็บเนี่ยมันอาจจะเป็นเห็นไหมจุดเกาะ subscap เห็นปะ
Subscap อืม
อาจจะสูงบนบนหัวนี่หน่อย
เอา
อาจจะเป็นที่พี่เจ็บเนี่ยอาจจะเป็นตัวบนบนหัวหัวของหัวกระดูกตรงนี้เห็นไหมอาจจะไม่ไม่ต่ำลงมา
เลย
แต่อาจจะเป็นหัวบนบนของของ subscap แต่ว่าหัวบนบนตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่ subscap ตัวเดียว มันจะมี <coughs> จุดเกาะของ biceps ร้อยผ่านหัว subscap ออกมาทีหนึ่ง
Biceps
หัว biceps เนี่ยมันจะร้อยเข้าไปข้างบนเนี่ยอีกอีกหนึ่งมัด
Biceps
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นที่ biceps กับ subscap
อ่าขึ้นตรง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 
ได้ นะ ก็เดี๋ยว biceps เนี่ยมันไม่มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับชุดนี้นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าไง
ไม่เป็นไร เอาต่อจ้ะ
คือกล้ามเนื้อที่เขาเรียกว่ามาช่วยช่วยแขนในการงอในการหมุนนะครับ เพราะว่าบางทีเราเจ็บอ่ะมันอาจจะเจ็บกล้ามเนื้อมัดอื่นด้วย แต่หลักๆอ่ะเราจะแก้ที่สี่มัดนี้ก่อนนะครับ หลักๆเนี่ยเราแก้ที่สี่มัดนี้ก่อน เหมือนกับว่าเราทำมาม่าใส่ห่อแก้สี่มัดนี้หายสี่มัดนี้ดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก็บอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมัดอื่นเล็กๆน้อยๆรอบแขนแล้วแต่เราจะไปเก็บเนาะ
มีด้วยเหรอ
มา
ปลื้ม
จดทันไหม
จดทันค่ะ
โอเค
เดี๋ยวทำไว้ให้อันนี้
อ่ะเราดูเราจะมาเริ่มจาก supraspinatus อันนี้จะสอนทั้งสี่มัดเลยนะสอนสี่มัดนี้ไปเลยไง
ค่ะ
เห็นไหมมันมันไม่แข็งแรงแบบนี้
มันขาดอยู่แล้ว
มันไม่ได้ขาดครับ มันอ่อนแรงเฉย
แล้ว
<laughs> มันแค่อ่อนแรงเฉยๆนอนตะแคงครับนอนตะแคง
หลอดนี่สงสัยต้องเอามากดตรง phongpech
ดูนะครับ อันเนี้ยมันต้องกดเข้าไปในร่อง เนาะเพราะถ้าไม่ใช่กดในร่องเนี่ยไม่เจอ พี่วดี อย่านะอู้นะ เออห้ามอู้นะ เหนื่อยหรือยังไม่เหนื่อยใช่ไหม อ่าโยกครับโยก เพราะว่าพี่ไม่ได้เรียนภาคทฤษฎีเขาพี่ปฏิบัติอย่างนี้พี่ต้องโยกนะ <laughs> ต้องโยก นะดูนะครับเนาะเราจะกดนะครับระหว่างร่องมันมีร่องกระดูก เนี่ยในร่องนี่นะพี่ต้องมาจับดูก่อนนะจะได้เข้าใจนะกดในร่องนี้นะ supraspinatus อยู่ในร่องนี้อ่าในร่องนี้เนี่ยไล่ลงมาเนี่ยเป็นร่องอยู่ อ่าอยู่ในร่องทำไมถึงต้องกดตรงนี้เพราะว่ามันมี upper trapezius จำได้ไหม upper trapezius ที่อยู่ข้างบนตัวเนี้ยนะครับมันจะคุม supraspinatus อยู่ ถ้ากดข้างบนตรงนี้เห็นไหม upper trapezius หนาเตอะเลย กว่าจะถึงตัวในตัวบนระบมหน่อยไหม
ไอ้เส้นเมื่อคืนใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไอ้ไอ้ที่ upper trapezius ที่เราเรียนกันเมื่อกี้นะที่ผมบอกว่ามันอยู่ข้างหลังเนี่ยแต่เราไม่ต้องกดเพราะมันอยู่แผ่นบางๆเนี่ยที่ดึงดึงเนี่ย upper trapezius คือตรงเนี้ย นะเนี่ย เนี่ยคือตัวเนี้ยเราถ้ามันอยู่บริเวณสูงๆขึ้นมาเนี่ยมันจะหนาแล้ว นะครับเราถึงต้องไปกดโคนๆมันมันจะบางไงกล้ามเนื้อมันจะบางนะ อ่ะแล้วกดเข้าไปในร่องเขานะครับนะร่องกระดูกนี่เลย อืม นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บลองไปวิธีการกดเนาะครับแล้วก็แตะหน่วงส่งแรงธรรมดาในร่องเนี่ย แตะหน่วงส่งแรงเข้าไป สี่สิบห้าวินาทีแค่นั้นเองพอแล้ว รู้สึกไงบ้างครับ
หมามาถึงบอกว่าอย่าไปนั่งใกล้ๆนะเธอชนไปแตกอะเลย
ฮะ
แย่
ตึงขึ้นหัวใช่ไหมอ่าดึงขึ้นหัวไม่ได้เพราะเราจะแก้ตรงนี้เห็นไหมนี่ชัดเจนนะอ่ะดูใหม่ อย่างเงี้ย เราจะเอาขึ้นขึ้นหัวไม่ได้ละเราก็แตะหน่วงส่งแรงลงไป
ข้างล่างหรือข้างล่างมี
เราจะต้องการให้มันลงไปที่ หัวไหล่ลงมาแล้วใช่ไหมอ่าลงไปที่แนวที่เจ็บเลยใช่ไหม
ลงเฉียง
ถูกปะอ่าเห็นไหม
เฉียงลูกเฉียงเฉียงลง
แต่นี้ถ้าเรากดอยู่ปุ๊บมันขึ้นหัวไม่ได้ นะครับ อันนี้การจริงชัดเจนเนาะ กดให้มันขาดเลือดเลย
ต้องดูตัวอย่าง
สี่สิบห้าวินาที
เอาเลยค่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนเอาไป
หนักขึ้นไหม รู้สึกหนักขึ้นนะ
อันดาสวยจังเลยอ่ะเราสอนอันดาพี่ก็เก่าเลย เฉียง โอเคพอแล้ว
เจ็บไหม
ว่า
ไม่เจ็บนะ
โอเคเนี่ยตัวที่สามสวยกว่าตัวที่สองแล้วค่ะ เนี่ยตัวที่สามเริ่มดีขึ้นสวยกว่าตัวที่สองค่ะ จ้า อ่าต่อเลยค่ะตัวที่สี่เลยค่ะ
อ่า
ตัวที่สามสวยกว่าสวยกว่าตัวที่สองแล้วค่ะ
ยิงนะครับ
ต่อไปตัวที่สี่เลยค่ะ
แตะหน่วง
เออ
ส่งแรงเข้าไป
สวยขึ้นเรื่อยเลย อ่าตัวที่สี่เลยค่ะ
แน่นเหมือนเดิมไหม ยกแขนขึ้นมาครับ หนึ่งโอ้ย
ดิ้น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 
หนึ่ง สองโอ้ย มันจะเจ็บตอนยกเนาะ แรงนิ้วหายไหม สาม หายไหมแรงนิ้ว สี่ ห้า อร่อยเหาะ หก
อะไร
เจ็ด มีคนช่วยนับเลยนะมาก่อนเนี่ยเจ็ดปุ๊บแปดเก้า
จะลุกทำไมเนี่ย
สิบ แปด
ดูดิ หลวงพ่อก็ถามลูกว่าจะลุกทำไม
เก
พระ
เหนื่อย
พระอาจารย์ไง
้า ช่วยนับช่วยนับช่วยนับ สิบ
ไม่มีอะไรทำเลย
ยิ่งกว่าส้มตำสิบเม็ด
ความงานเหรอ
เออ
ซีดยิ่งกว่าส้มตำสิบเม็ด
เบื่อก็เดือดร้อนแล้ว
นะ อ่ะลองยกแขนดูสิเจ็บไหมโล่งไหม
ฮะ
อ่ะเจ็บข้างหน้านะอ่าเจ็บข้างหน้าอยู่นะ
หนาววันนี้
เจ็บตรงนี้อยู่ไม่เป็นไรอันนี้คือ supraspinatus นะเสร็จแล้วเขี่ยเขี่ยไงดูนะครับเขี่ยเขี่ยออกมาด้านหลังคือเขี่ยไปด้านหลัง
เออ สอนหนาวเลย ตาย
ส่งแรงไปด้านหลัง นะครับแตะหน่วงเข้าไปนะครับในร่องเนี่ยเขี่ยด้านหลัง เขี่ย
ดิ้นดิ้น
แตะ ในร่องแล้วเขี่ยเขี่ยด้านหลัง เขี่ยด้านหลังนะ
อืม
เห็นไหมครับเขี่ยด้านหลังนะ ใช่ ต่อไป infra
อืม
infra ดูนะครับ infra
อืม ไม่ รู้อ่าจะลุกทำไมนั่นน่ะ
infra อยู่ในกล้ามเนื้อในในปีกสะบัก
เหนื่อย อ่า
ใช่ทีนี้ supra นะครับ ทีนี้ infra มันคืออยู่ในขอบสะบักนะครับ นะเราก็แตะวางลงไปแค่นี้
ก็เนี่ยก็ถามอยู่จะลุกทำไมนั่นน่ะเหนื่อยนะ
แน่นไหม ไม่เจ็บเนาะ
อันนี้ infra เหรอคะ
ใช่ครับ infra
มันเป็นปั๊มปิดอะไม่เลย
ย่อเข่านิดนึง
ก็ทำผิดแล้ว
โอเคไหนๆย่อเข่าเอานั่นลาท่าสวยๆ
ก็ถามจะลุกทำไมน่ะเหนื่อยนะ
เฮ้ยท่าเริ่มสวยแล้ว
ก็อย่างนั้นนะ
ย่อเข่าแบบเมื่อกี้เนี่ยดี
จริงๆถ้าอย่างนี้ต้องออกกำลังกาย นั่นแล้ว
เพราะว่าคือเขาบอกว่าเรียน
มืออีกข้างหนึ่งจับตรงไหนเขาก็ได้แต่ต้องจับตัวเขาไว้นะ
แม่ แม่ ไปเลยไม่เอา
ไม่จับไม่ได้นะครับ
แล้วแยกไปอยู่กับมัน
สี่สิบห้าวินาที
เมื่อวาน
ปล่อยครับ
ตอนดึกเขาไม่ปิดหรอ
อีกทีนึงครับ แตะนวง
โรงพยาบาลลูก
ส่งแรงไป เสร็จแล้วเราก็จับแขนเขาเนี่ยครับดึงกลับมาข้างหลังหนึ่งยืดไป สอง
ต้นกินจันเออลาบหมู
หาเรื่องตาได้
สาม
จริงเหรอคุณตา
สี
ตอนหนูอยู่โรงพยาบาลคุณตากับมาก็อยู่กลางคืน
่ ห้า หก
ไม่ใช่พักมาเดียวคุณตาคุณยายไม่อยู่
เจ็ด
เขาบอกว่าโรงพยาบาลไม่ปิด
ฮะ
แป
บอกว่าไม่ปิดหรอก
ด
เหลือที่ไหนจริงเหรอ
เก้า
นี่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 มาทำเร็วไปไหน
สิบ อ่าคลาย ต่อไป
ค่ะ
เคลียร์ อ่ะเริ่มเข้าใจมาม่าแล้วมาม่าเริ่มเข้าหัวแล้วหนึ่ง
อืม
มาม่า
เออปาก
สอง
สามสเต็ป
สาม สี่
มันทำแค่สาม step มาม่า
ห้า ใช่ก็นี่ไงผมถึงบอกไงว่าผมต้องเอามาม่าให้มันจะได้จำง่ายขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับ เสร็จแล้ว teres ดูนะ teres teres คือตัวเล็กๆอย่างนี้เห็นไหมอ้าว มันหายพี่พงษ์มันหายแป๊บหนึ่ง
ครับ
ต้นกินจัน สามต้น
เทส เทเลสเห็นไหม เป็นก้อน
แล้วก็
โอเคอ่ะนี่ teres เห็นไหมครับ teres ตัวล่างนะ ตัวเล็กๆนี่ teres นะ
<laughs> ไม่ต้องดูก็ได้
แปะ teres ลงไปแปะนวง
ห้าตัวเหมือนกันนะ
ทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอลูก
ยังค่ะ
แล้วแล้วแล้วทำไมไม่ทำต่อลูก
เหนื่อยค่ะ เร็วๆเนาะ
อ่ะต่อเลยครับลูกนะ ตัวที่สามตัวไปตัวที่สองแล้วครับอ้าวตัวที่สี่เลยครับ
สี่สิบห้าวินาที
ตัวที่ห้าแล้ว
อ้าว สี่แล้วเหรอ
สี่เสร็จแล้ว
อ้าวตัวที่ห้า
คลายสี่สิบห้าวินาที
อ้าว อ้าวตัวที่ห้าต่อสิครับ
นะครับ เสร็จแล้ว
สี่
ไม่
ซ้ำอีก
แล้วครับ
ไม่ตัวที่ห้า
ทีนะนี่ตัวเล็กๆเนี้ย teres เนี่ยมันเป็นเส้นเป็นลำข้างๆเนี่ยนะครับ
สี่แล้วตัวที่ห้าแล้ว สี่แล้วห้าแล้ว
เสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะ
นะครับกระดกข้อมือขึ้นอ่าหมุนอ่ากระดกไม่กระดกข้อมือขึ้นเดียวกระดกข้อมือขึ้นค้างไว้กระดกข้อมือค้างไว้อ่ะหมุนเช็ดกระจกหนึ่ง
ตาม สาม แล้วก็ตัวต่อไปตัวที่ห้า
เอาเอาเอาตามตามนั้นตามนั้นเขียนเลยเขียนเลยเขียนเล่ย
สอง สาม สี ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบหมุนกลับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หก เจ็ด แปดเก้าสิบโอเค คลาย
กระจกใสแจ๋วเลย
แล้วก็เขี่ยเห็นไหมเขี่ย เนี่ยเป็น N เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค
แล้วก็
ต่อไป subscapularis subscapularis อยู่ใต้จักรแร้ตรงนี้นะครับ เป็นลำๆอยู่นี่เลยนี่ เป็นลำๆใต้นี้นะ
ปีกนักกล้ามอ่ะ
ปีกเนี่ยในกล้ามเนื้อปีกเนี่ยมันจะลอดขึ้นไปจักรแร้ข้างหน้านี่เลย
แม่เขียนดิ
ข้างหน้าแขนนี่
ถ้าแม่จับมือแม่จะพูดเอง
ไม่แม่จับมือก็แม่จับมือ
เท่ากับว่าตรงจักรแร้เนี่ยเป็น subscap ทั้งนั้นเลยนะ นะครับ กดครั้งแรกนะ กดให้ขาดเลือดนะ กดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้ศอกกดก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ตึงมากก็กดอย่างนี้ก็ได้ กดให้ลงไปให้ขาดเลือด ย่อเข่าเยอะ เออ หนักไปไหม
ไม่ค่ะ
แม่บอกว่านี่ไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะ
กำลังดีนะ อันนี้สี่สิบห้าวินาทีแบบ
อืม
แบบ soft ๆนะ แบบ soft ๆแบบแบบที่ไม่ไม่หนักมากแล้วดูแบบที่
ไม่นอน
ที่
เฝ้า
ที่ hardcore นิดนึงสมมติเจอพวกแข็งๆตึงๆเยอะนะครับเราก็จะลงนี้
เออ ต้องบอกให้
นะ subscap เลย
ต้องให้
เดี๋ยวหันมา
นะ
แม่พูดแล้ว
อืม
ถ้าพี่แอมพูดมันก็
เป็นไงบ้าง
มันก็พูดปกติของมันอะมันก็บ่นปกติ
ลึกดี
แต่แม่ไม่เคยพูด
อืม
ถึงลึกเลยเนาะ
แม่บอกว่านี่ไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะต้องให้นอนค่ะคนเฝ้ายังไม่ให้นอนเท่านั้นคืนนะคะ
ตัวนี้ก็ปวดนะ
ฮะ
ตัวนี้ก็ปวดนะ
แล้วลงนอนเปล่า
ตรงไหน
ตัวที่กดเนี่ยค่ะ
นอนตรงนี้แล้ว
ปวดดีเลยอ่ะ
ตกลงนอนเปล่า
ปวดดี
เออ
<laughs> คือฟินไงโดน
ไม่ก็คือมันสะสมอะหมอนวดจะอย่างเงี้ยอืม
อืม
บางครั้งไม่ได้สะท้อนหรอกเราเน้นแรงใส่เข้าจนเราล้า
เออนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าถ้าพอถ้าพอเสร็จแล้วเดี๋ยวให้แอมถามให้บอกจะลุกขึ้นทำไม
ไม่พี่แอมพี่แอมพูดก็คือไม่พี่แอมพูดก็คือต้องแบบแต่แม่พูดก็คือแบบ
เหนื่อยแล้วนะ เออมันเต็มทนแล้วล่ะ
ใช่
ลองเขียนอันนี้นะ อุ้ยให้น้องเขียนสุด
กดเหมือนเดิมนะ
อืมดีมากเลย
ยังเขียนเขียนให้น้อง
มันโดนใช่ไหม
โดนมาก
แต่โดนโดนจุดนี้นะทีนี้มันจะโดนเกินโดนหน่อยนะเรายกขึ้นนี้
อืม
หนึ่ง เนี่ย feeling ตอนยืดเนี่ย เราแค่ชนศอกเบาๆพอ นะครับสอง สาม
เฮ้ยยายยาย
สี่ ห้า
ได้นะคุณตาดูหน่อยค่ะห้ามไปทำนะ
หก เจ็ด
โอ้ยดีมากเลยจ้ะ
เนี่ยโหถ้า
แป
ดีมากเลย
น้องทำหมดหน้าเนี่ยโอ้โห
ด
แย่เลย
เก้า
ดี
สี่
ต้องรีบทำแล้ว
ห้า
เดี๋ยวมันไม่ต้องส่งหรอกเอาแน่นอนเลย เชื่อ
เคลียร์
เนี่ยเก่งมากเลยนะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เจ็บนิดนึงอันนี้เคลียร์ดู เราจะมือ <coughs> เอาวางไว้หลังร่อง subscap subscap อยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้ ต้องเสร็จก่อนแล้วนาทำหมดนี่แน่นอน
มันจะมีเอ็นอยู่ว่าสอดมันไว้ข้างร่องหลัง
อ่าใช่
เพราะว่าแบบนี้
ตรงนี้น่าจะเสร็จก่อนอ่า
นะครับแล้วก็กดยืดออกไป
แน่นอน
เอา
แค่นี้เองนะครับอีก
ลองดูสิ
ใส่
ลองดูสิเออ
หนึ่ง
ลองดูเลยเออเออ
สอง สาม
เอาเร็วๆเอาหน้า
ใช่ทำหน้า
สี่
เขา
เดียวพอคนละหน้า
เอาหน้าเดียวพอ
ห้า
เนี่ย
แค่นี้เองนะครับ
นี่ก็ที่นี่นี่ที่เขาทำนี่เขาคุยเรื่องหน้าเดียวก่อน
เคลียร์ subscap นะ อ่า
มามานี่เสร็จแล้วไม่ไม่ให้แล้วนะใช้หน้าได้แล้ว
ฮัลโหล ลองหมุนดูใหม่สิยกใหม่สิ
เชื่อแบบนี้แบบนี้เก่งสุดๆเลยอ่ะ
เป็นไง
ตรงๆนะคะพูดตรงๆอ่ะ
อันนี้อันนี้แค่หลักๆยังไม่ได้
ดีขึ้นไหม
ยังไม่ใส่ฟังก์ชันเสริม
เสร็จแล้ว
อันนี้คือฟังก์ชันที่สามารถผม
เก่งเยอะ
นี่ตาดูมาของ
ถ่ายทอดให้คนทั่วไปยังไม่ได้ใส่ฟังก์ชันเสริม
ดีขึ้นค่ะ
ฮะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหม
อืม
อืมอุ้ย
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวให้
โอเคแล้ว
ไม่ใช่แล้วลูก
โอ้
นักศึกษา
เกินเกิน
ซ้ำอีกทีได้ไหมอาจารย์
แถมตอนนั้น
มันมันมัน
อย่าง
นั่งเวทแถม
ก็ได้สองครั้งแล้วนะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียวมากแล้ว
ฮะ
มันไม่เสียวมาก
อ่าแล้วเดี๋ยวดู
อะไร
ใส่ฟังก์ชันเสริม
ใส่เลยเหรอ่ะ
ตะแคง
ดี
แถมด้วยนะไม่บอกว่า
ฟังก์ชันเสริมดู
เอาขวดอ่ะ
ฟังก์ชันเสริม
เก่งกว่าแน่นอนคุณตา เชื่อสิ
ฟังก์ชันเสริมก็คือตัวนี้นะครับ
แน่ใจ
เดี๋ยว ถ้าภาษีไม่เอาแล้วโรงเรียนเลย
ฟังก์ชัน
ใครจะดูเธอ
ตรงนี้มันจุดที่สามของของ biceps เปล่าอาจารย์ที่ที่ทำ biceps ไหม
นี่ยังอยู่ sub อยู่
เหรอ
ไอใบไอ triceps ไม่ใช่
โอเลยโอเลยลูกโอเลยโอเลย
วิ่งเป็น วิ่งไหม
เดี๋ยวนี้เขากำลัง เริ่มเยอะแล้ว
ใช่ไหม อ่า
โอเลยโอเลย
ไม่ไม่ทันหรอกถูกมันไม่เก่ง
ใช่
โอกับเลขศูนย์ตัวเดียวกันเปล่าอ่ะ
ตรงนี้เรากดเข้าที่อะไรอาจารย์
ข้างๆนี่ไง
ข้างๆ subscap เนี่ยนะ
ใช่
ลงตรงข้างๆ subscap
ใช่
ลงตรงร่องที่จักรแลนี่ใช่ไหม
ใช่นี่นี่
ปวดหัวละ
อืมตรงนี้ subscap
เข้านี่ใช่
ปวดหัว
ใช่
ลงตรงนี้นะ
รู้ไหม
ถูก
อืม
ลงในร่องเนี่ย
ขีด
ครับ
ขีดเว้นให้
ทีนี้จะมีร่องข้างหน้าที่วิ่งเข้าหาอยู่
สองบรรทัดสองบรรทัด
ร่องข้างหน้านี่
จะฝากฝังชีวิตไม่ได้นะ ติดไปหาพี่แอนแล้วนะ ปู่บอกอะไรนี่พี่แอน
ไม่น่าเจ็บเนาะหน่วงๆอืม
ไม่เจ็บค่ะ
ตรงนี้มันใกล้กับ pec major ไหม
ฮะ
pec pec major ไหมอาจารย์
เอ้า แล้วใคร
อืม
บรรทัดอยู่นี่ลูก
หัวกดหัว
เอา
เขียนเป็น
biceps
เอาใหม่
บรรทัดเลย
นะ
ลูกเอาใหม่เขียนที่บรรทัดค่ะอย่างนี้เอาใหม่
หัว biceps
พยายามเซาะไปหาหัว biceps
นี่อย่างนี้อย่างนี้ถูกอย่างนี้ถูก แล้วที่ทำไม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
มาเล็กหมดแล้วล่ะ
โดนนะ
โดน
ไม่ใช่ต้องลบใหม่แล้วล่ะ
หัวช้าง หัวแผล
ตัวแพ้เหรอ
ออกเข้ามาหาหัว biceps นี่ใช่ไหม
ใช่
อย่างนั้นเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันหลังต้องเขียนเขียนเป็นๆนะคะ ให้แบบอ่ะ
อ้าว
จำได้ไหม
เฮ้ย จริงเหรอไม่รู้
สุดยอดอ่ะเราขึ้นใหม่
ใช่
พี่ลองทำท่านี้ให้หนูดูหน่อยตรงที่ที่ทำว่าที่
เออนะ
กดยืดอย่างเงี้ย เออ ที่กดตรงนี้ใช่ไหมคือมันจะเสียว
อ้าวน้อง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 เดินต่อ
อ่าเอานี้เอาแม่เขียนแม่เขียนภาษาอังกฤษตัวใหม่ให้
ไม่เสียวมากนะ
อ๋อเลยไม่เขียนก่อน
หืม
ไม่เสียวมากเหลือเหลือหน่อยหน่อยเอง
เอาเดี๋ยวไปซื้อก่อนเราบอกให้เลย
อะไรนะ
เหลือหน่อยหน่อยเองค่ะ
เหลือเสียวหน่อยหน่อยเองค่ะ
เหลือหน่อยหน่อยเอง มันจะเสียวตรงนี้หน่อยหน่อยเองค่ะ
ว่าไงคะ
ตรงนี้เป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
เป็นเนี่ย
ฮะ
เอ้าเนี่ย
แม่มีพ่อไหม
อ้าวหนูตาหนูอ่ะเออ
ตาหนูว่าพ่อแม่ เอ้าแล้วแม่เกิดจากอะไรอ่ะ
อ้าว
อะไรอ่ะ ตาเก็บมาเลี้ยงเหรอ
เก็บมาจากกระบอกไม้ไผ่
เอออ้าว ก็ยังดีตาต้องแบ่งมรดกให้เก็บมาเลี้ยงกันเหรอ ดีป่ะ
ตลกเออ
ตลกตาเก็บมาเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงให้มันดี
ไปไหน
อันนี้เราเข้าหลักการที่กัก
ไปแล้วใช่ไหม
มรดกคืออะไรไม่รู้
กักเลือดแล้วปั๊มเข้าไปใหม่ใช่ไหมอาจารย์
ยังครับ
ได้
ไม่ขาดเลือดก่อนสวิงหาเส้นประสาท ไปไหน
เดี๋ยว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 ตัวเองสอนให้ว่าเขียนยังไง
ไปแขนนะ
ด้วย
คลาย ทีนี้ผมจะใช้เทคนิค เขาเรียกว่ากดแล้วก็โชกให้เลือดเข้าไปเลี้ยงในข้อเนี่ยเลี้ยงไว้ในข้อเนี่ย เนี่ยเราแตะ เนี่ย เนี่ย
ตรงนั้นนะคะ
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
พี่เอาเข็มก่อน
ถือถือกล้องนะถือกล้อง
อยู่นะ ไปเยอะแต่
เออ
เข็มไหนอาจารย์
ถามว่าแบบนมเลย
เดี๋ยวอยู่บนบน
ชุด
หัว
ชุด
ลง
ในตู้นั่นแหละป้า
อ้าวไม่ได้ไง
เข็ม
ไม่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 ถนัดเจ็บมือเจ็บมืออ้าว
อันนี้ลอง test ก่อนเดี๋ยวจะรักษาให้จะใช้เข็มแล้ว
เดี๋ยวคนอื่นเขาขโมยโต๊ะนะโต๊ะยังอยู่เลย
test ดู
เอาของออกไหม ก็เอาของออก
เฮ้ย
ของวางไว้ตรงนี้
นู่นไปบอกคนนู้นหน่อย ไปบอกคนนู้นหน่อย
ชุดนี้เหรออาจารย์
ไม่ไม่ใช่เข็มกล่องสีนี้
ทำไมนะ ฮะ